ของ มิว-เอ็กซ์ นะครับ พอเข้ามาแล้วรถจะเป็น สานะนี้แบบนี้นะครับ เป็นรูปตัวรถแล้วก็มีบอกว่าเราเปิดประตูฝั่งไหนนะครับ นี่เราปิดประตูก็จะมีสาระคำว่า ISUZU ขึ้นมา แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทด้านนี้นะครับ ประมาณนี้ ส่วนหน้าจอเราขึ้นมามันจะเป็นตรงนี้นะครับ แล้วก็กดตกลงไป นี่นะครับเวลาออกรถก็กดปุ่ม นี่นะครับ แล้วก็กด R ถอยหลังนะครับ เซ็นเซอร์จะมีทางด้าน หน้านะครับ แล้วก็ ด้านหลังนะครับ ส่วนกล้องด้านหลังอ่ะ มันจะเอียงตามเราเลี้ยวให้ด้วยนะครับ เดินหน้าก็เกียร์ดีนะครับ ก็จะมีบอกที่หน้าปัดพวงมาลัยนะครับ อ่า เป็นบอกที่หน้าจอนะครับ อันนี้ผมเหยียบคันเร่งประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันมันจะมีบอกด้วยนะครับ ว่าเราเหยียบประมาณไหน สิบสองเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นี่อย่างนี้นะครับ มันก็สามารถเลื่อนหน้าปัดได้นะครับ มันจะมีทิป A ทิป B แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็จะเป็นตั้งค่านะครับ ส่วนเบาะนั่งฝั่งคนขับเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับ ส่วนด้านคนนั่งจะเป็นปรับมือนะครับ สำหรับรุ่น Elegant นะครับ มันจะมีบอกเปอร์เซ็นต์ในการเหยียบคันเร่งนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ถามว่าอืดไหม มันก็ ถ้าสำหรับคนที่ขี่รถแบบไม่ต้องการความเร็วหรือปูดปาดอ่ะ มันก็ขี่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราต้องการแบบเวลาใช้รถเราต้องขี่แบบด้วยความเร็วหรือปูดปาดแบบนี้ ค่อนข้างจะอืดนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้ ถ้าเราขี่แบบว่าหวานเย็นหรือแบบเนิบๆมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ กระจกนะครับมองหลังเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัตินะครับ การขี่นะครับ ความรู้สึกในการขี่ตัวนี้ มันจะไม่นิ่มเกินไปนะครับ ท้ายก็ไม่ได้โยนขนาดนั้นนะครับ ถามว่า ขี่ด้วยความเร็วประมาณ ร้อย ร้อยยี่สิบ ก็โอเคอยู่นะครับ เพราะไม่ได้ใช้ความเร็วมากไปกว่านั้นนะครับ สำหรับคันนี้ ตัวนี้เวลาเราลงเขานะครับ เหมือนเกียร์มันจะช่วยแบบ หน่วงให้เราด้วยนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ หก สปีด มีเกียร์ พี อาร์ เอ็น ดี นะครับ แล้วก็สามารถ ดึงบวกลบได้ โดยการผลักเข้ามาหาตัวเรานะครับ ถ้าเราบวกลบหน้าปัดก็จะขึ้นว่าเป็นเกียร์ห้า เกียร์อะไรอยู่นะครับ ประมาณนี้ การขับรู้สึกว่าถ้าเราต้องการกดแซงหรือต้องการเร่งแบบ เร่งแซงคิกดาวอะไรแบบนี้นะครับ มันจะต้อง กดคันเร่งที่แบบอย่างเงี้ยผมออกตัวนะครับ เนี่ยเราต้องกดคันเร่งถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเร่งหน่อยนะครับ ถ้าเรากดมันหนักๆอ่ะมันก็จะไม่อืดเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเราขี่แบบเหยียบแบบจิ้มๆแบบสำหรับรถที่มันเครื่องใหญ่ๆหรือว่าแรงม้าเยอะๆนะครับ ก็จะรู้สึกว่าตัวนี้มันต้องเหยียบลึกกว่ารถ ที่แรงม้าเยอะๆกว่าคันนี้นะครับ ส่วนถ้าเป็นพูดถึงเรื่องเครื่อง สามพัน ก็น่าจะปูดปาดกว่าคันนี้นะครับ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องการประหยัดน้ำมันก็ต้องยกให้คันนี้นะครับ แต่ผมว่าเครื่อง สามพัน กับเครื่อง หนึ่งจุดเก้า อ่ะ เวลาเดินทางไกลๆนะครับ ก็อาจจะพอกันนะครับ เพราะว่าเครื่อง สามพัน เครื่องใหญ่นะครับ แล้วมันรอบต่ำนะครับ ถ้าเราใช้เดินทางไกลๆยาวๆ แต่ถ้าในเมืองก็ต้องเป็นคันนี้แหละนะครับ เนี่ยเหมือนเราต้องเหยียบคันเร่งให้มันลึกหน่อยนะครับ มันถึงจะเร่งได้ทันใจเรานะครับ ลึกกว่ารถที่มีแรงม้านะครับ เยอะๆนะครับ เพราะตัวนี้เครื่องมันแค่ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ ม้านะครับ แต่มันแบกน้ำหนักตัวถังที่เป็นเจ็ดที่นั่งแล้วก็เป็น พี พี วี แบบนี้นะครับ ก็ค่อนข้างทำให้มันช้านิดนึง แต่อัตราการบริโภคน้ำมันนะครับ อยู่ ประมาณขี่ร้อยถึงร้อยยี่สิบนะครับ ไม่เกินร้อยสามสิบ อยู่ที่ สิบสองจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ถึง สิบสาม กว่าๆนะครับ อันนี้เดินทางไกลๆยาวๆนะครับ ส่วนในเมืองยังไม่ได้ลองนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอัตราบริโภคน้ำมันนะครับ เนี่ย อย่างเงี้ย เมื่อกี้ขี่แบบเนี้ยมันจะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แต่ถ้าเดินทางไกลๆยาวๆก็จะได้ประมาณ สิบสอง สิบสาม หรือได้มากกว่านั้นแล้วแต่ลักษณะการขี่ของแต่ละท่านนะครับ แต่ถามว่าประหยัดน้ำมันไหม คันนี้ประหยัดน้ำมันนะครับ แต่ว่าอัตราเร่งอาจจะไม่ค่อยทันใจเท่าไหร่ ไม่ค่อยปูดปาดนะครับ อย่างตอนนี้ผมเหยียบคันเร่ง เดี๋ยวผมจะเปิดเป็นแบบให้ดูเปอร์เซ็นต์ในการเหยียบดีกว่านะครับ อย่างเงี้ย ยี่สิบ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เกือบครึ่งหนึ่งนะครับ ในครึ่งหนึ่ง มันก็จะตื้อๆหน่อยเวลาเราขึ้นเนินนะครับ หรือว่าขึ้นเขา สำหรับรถตัวนี้ อันนี้เหยียบมิดแล้วนะครับ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าถามว่าถ้าสมมุติขี่คันนี้คนเท้าหนักๆอ่ะขี่ได้นะครับ แต่เราเร่งอ่ะมันอาจจะไม่ทันใจนิดนึงก็ต้องให้เว้นช่วงนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง วินะครับ ก็ต้องเว้นช่วงกะจังหวะรถดีๆนะครับ ถ้าขี่ทุกวันหรือว่าซื้อมาใช้มันก็น่าจะเข้าใจรถนะครับ อย่างตัวนี้คิกดาวน์นะครับ ถามว่ามันเร่งดีไหมมันก็โอเคนะครับสำหรับเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ไม่ได้แบบปูดปาร์ตเหมือนเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ของเกียร์ธรรมดาครับ อันนั้นปูดปาร์ตดี ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีนะครับ